คนเรานี้มีวาสนา
สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรนะคะเราก็มาถึงราศีธนูกันนะคะราศีแห่งการต่อสู้นะคะเป็น ดาวเยอะแยะเลยนะคะราศีแห่งการต่อสู้คนยิงธนูนะคะคนยิงธนูก่อนยิงก็ โกงคันธนูนะคะเล็งและเล็งเป้าหมายว่า อันไหนนะที่จะสำเร็จเพราะนั้นคนราศีธนูจะมีการวางแผนที่ดีนะคะแล้วก็การวางแผนอันนี้จะต้องสำเร็จนะจะจะต้องไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จเพราะนั้นจึงเป็นคนที่ ละเอียดรอบคอบและมีสติปัญญาดีเพราะว่ามีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนของเอ่อราศีธนูก็คือเป็นตนุลักษ์นะคะและตอนนี้ยิ่งตนุลักษ์เนี่ย กุมลัคนาย้ายมาตั้งแต่วันที่สามมีนานะคะวันที่สามมีนานะก็ก็เอ่อเป็น เป็นธาตุเป็นธาตุไฟนะคะเป็นธาตุไฟราศีธาตุไฟแต่ดาวพฤหัสบดีเป็นธาตุดินนะดินแห้งดินแข็งพอเจอไฟมันก็ยิ่งแห้งยิ่งแข็งใหญ่เลยนะคะน้ำมันระเหยออกไปอีกนะคะเอ่อก็เป็น เป็นไฟแห่งปัญญาแต่บางครั้งเนี่ยดูแห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ยนะแข็งไปหน่อยแข็งไปหน่อยนะก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะอ่อนจะโอนเลยนะคะนะอ้าวไม่เป็นไรนะก็เป็นเป็นเป็นเจ้าปัญญาแหละเพราะว่าเพราะว่าไฟก็คือปัญญานะคะถ้าเป็นดูแค่ว่าดินก็แค่ดินแห้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ก็เป็นราศีแห่งการต่อสู้และประสบความสำเร็จแล้วก็ใช้สติปัญญาในการต่อสู้นั้นนะคะค่ะแล้วก็ตอนนี้มีดาวเกตอยู่ด้วยนะกลุ่มลัคนาพอมีดาวเกตกลุ่มลัคก็อุ้ย เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะรางสังหรณ์นะหรือว่าคิดอะไรแล้วเนี่ย จะประสบความสำเร็จได้นะก็รู้ล่วงหน้าอย่างนั้นเลยนะคะค่ะ และดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวการเงินทับลัคนากำเนิดนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเงินเงินทับตัวไม่รวยได้ยังไงเงินทับตัวยังไงก็ต้องรวยนะ รับไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเป็นในด้านบวกบวกมากกว่าลบและดาวศุกร์สถิตอยู่ดาวศุกร์เป็นดาวราภะโชคลาภอีกนะก็ก็เป็นดาวที่ให้คุณให้โชคให้ลาภแก่เจ้าชะตาเบิ้ลเข้ามาอีกนะแต่ก็เป็นเจ้าเรือนของของเรือนอริด้วยเรือนศัตรูนะก็มีเรื่องของหนี้สินแล้วมีการกู้ยืมกันเข้ามาเกี่ยวข้องนะก็ต้องระมัดระวังหรือมีคนมากู้เราพอมีคนมากู้เราอุ้ยหนีเลยอะไรอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังแล้วมันจะเกี่ยวจากข้องแล้วมันทำให้เกิดความทุกข์ได้เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวที่แฝงไว้ด้วยความทุกข์นะคะค่ะ มา ความโชคดีของ ของ ทุกๆราศีก็โชคดีที่พระราหูเนี่ยเป็นปกิณกะโชคปกิณกะโชคของของราศีธนูนะคะมาจากเรือนสัชชะนะคะมาจากเรือนสัชชะสัชชะเนี่ยโอ้เพื่อนฝูงนะรวยมาจากเพื่อนก็ได้นะคะเพื่อนมาปกิณกะโชคกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนฝูงกลุ่มการลงทุนใหม่ๆมาปกิณกะโชคพอมาปกิณกะโชคเล็งกับดาวเสาร์อีกนะคะก็ก็เจอเพื่อนเป็นการ confirm ว่าเอ่อเป็นโชคลาภลาภลอยแล้วยังเจอเพื่อนที่ตั้งโต๊ะรอว่าจะให้โชคใหญ่จะให้ของฝากอะไรเงี้ยนะเพราะว่าถ้าพระเสาร์กับพระราหูพบกันเนี่ยเขาจะมีของฝากให้กันมีของดีให้กันมีเงินมีทองมีโชคมีลาภหรืออสังหาริมทรัพย์ให้กันเพชรพลอยเพชรนิลจินดานี่ก็ใช่พระราหูนะคะ เยอะมากมีพระราหูถ้าเป็นดาวพระฤหัสบดีก็เป็นเพชรเหมือนกันเป็นเพชรเป็นพลอยแต่ว่าถ้าถ้าเอามากแล้วเนี่ยมันมันจะมากมากมากสู้สู้พระราหูไม่ได้เพราะพระราหูเป็นเรือนลาภะของดวงเมืองดวงโลกนะคะ แต่ส่วนดาวพฤหัสบดีเพชรพลอยที่งดงามแต่ว่าแต่ว่าเป็นสุภานะเป็นสุภาก็ คือสวยงามไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นเยอะเน้นมากแต่พระราหูเขาจะเน้นเยอะเน้นมากนะคะเน้นว่าอุ้ยได้มายังไงได้แบบราบลอยมาเลยนะคะลอยมาเลยนะทำธุรกิจธุรกรรมก็จะได้เงินได้ทองและจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีย้ายเรือนมาตั้งแต่วันที่สามมีนาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้นะคะนะแต่ก็ต้องระวังระวังในวันที่แปดเมษายนนะแปดเมษายนดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลัง นะคะพอเดินถอยหลังเนี่ย เพราะว่าดาวคู่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยความโชคดีเนี่ยมันมากเลยเพราะมีดาวบุญนะดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งการประสบความสำเร็จดาวบุญบุญยฤทธิ์นะดาวคุ้มโทษคุ้มภัยด้วยนะเดินมาให้คุณร่วมด้วยมันก็ยิ่งมากใหญ่แต่พอพอท่านเดินถอยหลังวันที่แปดเมษาถอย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 มาเริ่มถอยก็เริ่มเริ่มไม่ดีแล้วนะนะยังไม่ทันย้ายราศีพอวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมย้ายราศีมานะคะมาเรือนวินาศนะมาอยู่เรือนวินาศตั้งแต่ยี่สิบห้าพฤษภาคมถอยหลังมานะไม่วินาศเปล่าถอยหลังอีกนะเออแล้วแล้วก็ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมพอถึงยี่สิบเอ็ดสิงหาคมถึงจะเดินหน้าจนถึงสามสิบตุลาก็ย้ายขึ้นมา กุมลัคนาให้คุณเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะเรียกว่า จะมีการวางแผนที่จะทำอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีขึ้นวางแผนวางแผนนะโกงคันธนูวางแผนแล้วจะต้องเล็งเป้านั้นเล็งให้ให้ถูกให้ได้ให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะคะให้ดีให้ได้อะไรอย่างเงี้ยจะการเปลี่ยนแปลงนั้นจะประสบความสำเร็จแล้วก็ดีด้วยนะคะแล้ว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 การประสบความสำเร็จอันเนี้ยต่อต่อเนื่องกับอะไรรู้ไหมการทำบุญนะคะต้องมีบุญทั้งบุญเก่าและบุญใหม่ในการหนุนนำเพราะฉะนั้นต้องทำบุญนะอย่าลืมนะนั่งสมาธิก็ได้นะคะบุญอ่ะอันนี้ดาวเกตท่านอยู่นี่เรือนกลุ่มราศีธนูแล้วก็จะย้ายเรือนลงมาวันที่ สิบสามนะคะสิบสาม มีนาคมนะคะในเดือนมีนาคมนี้สิบสามมีนาคมก็มาแฝงแสงกับดาวมฤตยูแล้วก็ดาวอังคารนะ ดาวอังคารในเรือนปุตตะนะในเรือนปุตตะ ก็ระวังในเรื่องของทางลบก็ระวังความเดือดร้อนเกี่ยวกับบุตรหลานคนใกล้ชิดหรือว่ารู้โชคลาภที่จะได้มาเยอะๆเนี่ยกลับไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นเป็นในเรื่องของทางลบมากกว่าทางบวกหรือหรือถ้าจะดูว่ามฤตยูกับดาวเกตก็จะเป็นเรื่องของ เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับรางสังหรณ์ก็ได้นะคะนะแต่อยู่ในเรือนวินาศวินาศปุตตะแต่ถ้าดาวอังคารเนี่ยย้ายมาที่เรือนอริ นะเรือนอริแล้วก็ดาวอังคารก็ถือว่าเออ พอย้ายมาเรือนอริมาเรือน วินาศวินาศ ซึ่งเป็น เจ้าเรือนของเรือนวินาศ ไปอยู่เรือนอริก็ถือว่า ลบกับลบเป็นบวกแล้ว นะ วินาศหมดไปหรือว่าหนี้สินต่างๆนะที่มีอยู่นะคะที่มีอยู่มีการแก้ไขปัญหานั้นได้นะเคลียร์หนี้ได้ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะนะจากจากที่แบบว่ามันมันมันรู้สึกมันมันพันพัวอยู่มันมันเกิดภาระที่หนักอกหนักใจภัยอาเพศอะเนาะหนี้สินอันนี้หรือหรือว่าเอ่อความวินาศอันนี้มันพันตัวเองอยู่พอไปอยู่เรือนเรือนอริก็ ก็ก็ภาระต่างๆความไม่ดีต่างๆก็หมดไปนะคะ ภาระปัญหาอุปสรรคของชีวิตนี่ก็ไปอยู่ เรือนอรินะคะก็ วินาศวินาศอริ นะ สิ่งไม่ดีหมดไปนะคะมีปัญหา หนี้สินก็เคลียร์เคลียร์ได้จบได้นะคะจบได้เพราะว่าดาวรวยดาวดีกุมลัคนาอยู่และดาวแห่งการพัฒนาดาวคุ้มโทษคุ้มภัยรออยู่แล้วมีอยู่แล้วนะจากการลงทุนใหม่การทำกิจกรรมกิจการใหม่นะจากเรือนสัจจะนะคะ สุภะสุภะสุภะอยู่ในเรือนดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนสัตชาแล้วเดี๋ยวจะย้ายวันที่สิบห้าย้ายไปที่เรือนพันธุนะคะก็จะได้รับได้ผลดีจากครอบครัวหรือว่าบ้านใหม่รถใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะสุภะออกรถใหม่บ้านใหม่การเดินทางไกลในต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะนะ ดาวดาวพุธเป็นดาวกัมมะการงานการงานก็ อยู่ในเรือนสัตว์ชาก็มีการร่วมงานมีการร่วมงานกับเพื่อนกับฝูงนะคะแล้วก็เกิดผลกำไร เกิดโชคลาภเกิดปกิณกะโชคเล็งกับดาวเสาร์นะ เกิดโชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์โดยมีดาวพฤหัสบดีหนุนนำเจ้าชะตาและจะหนักแน่นมั่นคงแล้วก็แล้วก็แบบเห็นชัดเจนเลยเนี่ยหลังวันที่สามสิบตุลาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือดาวราดาวดาวพระพฤหัสบดีเดินหน้ามาที่ ราศีธนูมากลุ่มลัคนากำเนิดแล้วนะคะก็โอ้ดาวในตำแหน่งนี้นี่เกินเลยเกินพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอีกเห็นไหมเนี่ยรวยแล้วรวยอีกเลยนะคะค่ะแต่จริง ดาวจะเป็นอย่างนี้ทุกราศีเลยนะคะอยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าลัคนาจะจะอยู่ตรงไหนนะนะก็ก็อันนี้ก็ถือว่าว่าทุกๆราศีจะดังที่อาจารย์บอกว่าทุกๆราศีมีโอกาสรวยทุกราศีเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยราหูอสุรินร่วมปะทะถูกพระเคราะห์เสาร์สวัสดิโชคยุพยาวดรูจะสมปองเกิดการธนาเนืองอธิษฐานอเนกนองสินทรัพย์ทั้งผองจะรู้เสร็จประสงค์ตนทุกคนจะได้รับ นะคะแต่อย่าอยู่เฉยนะทุกคนจะได้รับนะคะอย่าอยู่เฉยต้องอยู่กับดาวให้เป็นนะดาวไม่ได้กำหนด ดวงชะตาของเราแต่จะบอกดวงชะตาของเราเพราะฉะนั้นเราทำอะไรให้ถูก ให้ถูกกับกับวิสัย <laughs> คือเราดักหน้าว่างั้นเถอะ ดักหน้าดักหน้าดวงดาวเลยว่าโอ้ดาวจะมางี้เรารู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำแบบนี้นี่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 อย่างเงี้ยนะคะพอดักหน้า ผลดีก็จะเกิดกับเราแต่ถ้าเราเดินไปแบบไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรนะมืดก็มืดมัวก็มัว <laughs> นะราหูเขามืดเขามัวก็มืดมัวไปตามเขาแต่จริงๆเขากำลังมาให้โชคพอเขามาให้โชคเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปสนใจเขาเลยไม่เคยไปไปรับเขาไม่เคยสวดมนต์ให้เขาแล้วใครเขาจะมาสนใจเรานะคะยังบอกอุ๊ยใครว่าพระราหูมาปกิณกะโชคโชคดีเอ้เราไม่เห็นได้อะไรเรากับเจอแต่ทุกโศกโรคภัยหรือว่าเจอแบบถ้าอยู่ในเรือนมีผล เกี่ยวเนื่องกับเรือนพันธุอย่างเงี้ยเรือนเรือน คู่อย่างเงี้ยเป็นเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวราศีธนูเนี่ยเดี๋ยวราหูอีกปีครึ่งเดินมาเนี่ยเห็นไหมเป็นพินทุบาทอย่างเงี้ยเราจะอยู่กับพินทุบาทยังไงที่จะไม่ให้มีปัญหาในเรื่องของคู่ครองเนี่ยเช่น ถ้าเรามีแฟนต่างชาติเนี่ยก็จะหมดปัญหาเอ่อเรามีแฟนตัวดำๆเนี่ยก็จะหมดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่กับดาวให้เป็นก็คือการที่เราจะต้องตรวจดวงชะตานะตามหลักโหราศาสตร์การตรวจดวงชะตาเนี่ยนะทำให้เรารู้อนาคตว่าเราจะจะเกิดอะไรขึ้นปัจจุบันเป็นอย่างไรอดีตไม่เป็นไรผ่านมาแล้วนะรู้ว่าโอเคแล้วนะเอาเป็นอย่างนั้นเอาเป็นแค่ไว้ไว้รู้ไว้เป็นบทเรียนแต่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ยังไงนะคะอยู่ยังไงให้ดีแล้วอนาคตเนี่ย เราจะเจออะไรนะแล้วเราจะดักดาวได้ยังไงนะคะค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะเพราะราศีธนูนี่เราอยู่เป็นแล้วถ้าเราอยู่เป็นเนี่ยดูสิดาวตั้งเกินครึ่งเสี้ยวเนี่ยนะคะอย่างบางคนเนี่ยมีดาวกระจายอยู่ในดวงเกิดและขาดแค่ขาดแค่ ขาดแค่สองสามราศีณขณะนั้นนะณเวลาดาวจรที่มาเต็มดวงเลยเขามาเต็มดวงเนี่ยมาอุดไอ้สามราศีที่ขาดเนี่ยณวันนั้นหรือเวลานั้นหรือเดือนนั้นที่อุดได้เนี่ย ดวงดวงนั้นจะมีอะไรที่พิเศษมากเลยเพราะว่าไม่ใช่แค่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแต่เต็มดวงเลยนะคะอออยู่กับดวงดาวให้เป็นนะเพราะนั้นก็คือเราต้องคอยตรวจดวงชะตานะแล้วเราก็จะได้รู้ว่าตำแหน่งดาวเป็นแบบไหนยังไงยังไงนะคะอาจารย์คุยเพราะว่าวันนี้พูดราศีธนูเนาะซึ่งจริงๆแล้วในสิบสองราศีพูดราศีธนูเป็นราศีสุดท้ายเลยนะคะก็ขอให้ราศีธนูและทุกๆท่านโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คนเรา